อย่างที่บอกไว้ตอนต้นรายการฮะวันนี้เราจะมีสองสาวนิวจิ๋วเข้ามาพูดคุยกันครับตอนนี้มาอยู่กับเราแล้วพร้อมกับโอ้โหแฟนคลับเข้ามาแบบใกล้ชิดเลยเดียวนี่ผมต้องนั่งหดขาเข้ามากลัวเขาได้กลิ่นรองเท้าของผมนะฮะ <laughs> ก็ไปเจอกับสองสาวนิวจิ๋วกันเลยดีกว่าครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั
สวัสดีคร
บสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
ับ
เนี่ย
โอ้เรียกว่าวันนี้เป็นวันดีเดย์ของสองสาวเลยเดียวเพราะว่ามีอะไรมาฝากคุณผู้ชมเพียบเลยนะ
ตั้งแต่เช้า
ฮะ
ใช่ค่ะ
เลยค่ะ
ว่าจะเป็นเรื่องของเพลงมิวสิกวิดีโอนะเรื่องของอัลบั้ม
ที่วันนี้เราจะได้ดูกันที่แรกด้วย
อืม
ค่ะ
เรื่องของอัลบั้มเรื่องของคอนเสิร์ตอีก
ค่ะ
ค่ะ
โอ้แหมเหมือนระดมทุนสร้างศาลาการเปรียญกันเลยทีเดียว
<laughs>
เรียกว่างานชุกมากครับเอา
เป็นนิวจิ๋ว Day วันนี้
มาว่ากันทีละ
อืม
ฮะ
อย่างก่อนดีกว่า
ครับ
เอาอัลบั้มวันนี้อัลบั้มก็จะเป็น presale
ใช่ค่ะ
คือจริงๆเรามี presale บัตรคอนเสิร์ตวันนี้เราก็เลยถือโอกาสเนี้ยที่ได้มาเจอกับแฟนๆที่เรียกว่ารักเราเหนียวแน่นมาก ก็เลย
อืม
เลื่อนการขาย ซีดีเพลงของเราเนี่ยค่ะมาให้พิเศษเลยวันนี้สำหรับคนที่ได้มาซื้อบัตรคอนเสิร์ตด้วย
กำหนดการคือจริงๆ
จริงๆวางแผงทั่วประเทศวันที่ 11 ค่ะ ใช่
11วันนี้มันที่
วันที่หนึ่ง
1
นี่วางแผงลงไอ้นี่สามารถซื้อก่อนล่วงหน้า10
โอ้ย10 วัน
วันเลยนะ
เฉพาะวันนี
ใช่เฉพาะวันนี้นะคะ
้
เดี๋ยวต้องส่วนของอัลบั้มเนี่ยเดี๋ยว
วันนี้วันเดียวอ่ะ
ใช่ค่ะ
เราจะมาเจาะลึกกันอีกทีหนึ่ง
ครับผม
นะฮะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยครับวันนี้ที่เราจะได้ premiere MV เพลงล่าสุดของนิวจิ๋วชื่อว่าเราถูกสร้างมาเพื่อกันและกันก่อนอื่นครับทีมงานอยากรู้มากเลยว่าทำไมชื่อเพลงยาวอย่างนี้ฮะ
ค่ะ
มันเป็นงานเลอค่ามันต้องแบบว่าชื่อยาวนิดนึงอลังการนิดนึง
ถ้าถามว่าให้สั้นน่ะ
ฮะเธอฉันไม่
เรา
เรา
ได้เบาใช่ไหมเรา
กัน
อะไร
ไม่ได้
สร้าง
โหดูคนใต้นะกัน
อะ
คือเพลงเรานั้น
อะ
ดูออกสั้นๆเลยเดียว เราถูกสร้างมาเพื่อกันและกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นซิงเกิลล่าสุดที่เราได้ดู teaser กันไปแล้วนะครับแล้วก็หลายคนก็ Amazing มากกับการออกสเต็ปของนิวจิ๋วอย่างนี้
อ่ะ
เย
หลายๆคนที่ติดตามมาตั้งแต่
้
Instagram มีการซ้อมเต้นอย่างจริงจังแล้วก็จะมาถึงตอนที่ถ่าย
ค่ะ
MV นี่ทำไมถึงเพลงนี้ถึงเลือกที่จะแบบว่านำเสนอด้านนี้ฮะ
ใช่ค่ะ คือมันเป็นเพลงเปิดอัลบั้มเราก็เลยรู้สึกว่าต้องมีอะไรแปลกใหม่ ให้กับคนดูด้วย
อืม
เป็นแนวดิสโก้ดีไหม
คือเห็นเราแบบว่า
มีเครื่องเป่าอะไรนะ
ร้องร้องไงเดี๋ยวนี้มาขยับขาบ้างเปลี่ยนแนวบ้างค่ะคือเหมือนกับว่าเราอยากจะชวนทุกคนมีความสุข
นี่
ค่ะ
ไปกับเสียงเพลงของนิวจิ๋วในการเปิดอัลบั้มที่4ของเราด้วย
โอ้แล้วก็กองทัพแดนเซอร์นะฮะ
อันนี้เต้นก็คือต้องมีสเต็ปมีอะไรอย่างนี้เลยป่ะฮะแบบ
ใช
ใช่ค่ะ
่ค่ะ
นับห้องกันว่าตรงนี้จะต้องเป็นท่านี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เฮ้ยดู
ใช่ค่ะทั้งเพลงเลยค่ะ
โอ้โห
นี่อย่างนี้ซ้อมกันนานไหมฮะ
ก็
โอ้โห
ไม่นานแต่ซ้อมหนักอะค่ะ
หลายชั่วโมงค่ะต่อวัน
ค่ะ
คือเวลาไปโชว์พอโชว์เพลงนี้เสร็จดูท่าเต้นปุ๊บนี่อีก7เพลงที่เหลือนี่ช้าหมดเลยนะ
ต้อง
บ้
ไม่ใช่ในอัล
เก็บแรงไว้
า
บั้มหลากหลายมีมีเดียมอะไรอย่างงี้ด้วย
คือแบบขอเว้นระยะหอบแป๊บหนึ่ง ดูดีดูดีแต่เราไม่เคยเห็นเลยนะ
อย่างนี้ทำยังไงเพราะว่าเพลงนิวจิ๋วนี่นอกจากจะร้องยากมากๆแล้วนี่ต้องแบ่งแรงมาเต้นหนักขนาดนี้เนี่ยมีการฟิตซ้อมร่างกายไงบ้างฮะ
เยอะ ก็เรียกได้ว่าตั้งแต่ทำถ่าย MV มาแล้วได้แบบรู้ว่าจะต้องแบบยืนบนส้นสูงเต้นไปด้วยแล้วก็คิดว่าเราก็พร้อมแล้วนะ
อ๋อใช่เพราะเวลาเขาใส่ชุดโชว์มันไม่ใช่ชุดอย่างนี้นี่นะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าเปลี่ยนเป็นผ้าใบก็ไม่ใช่
อันนี้คือ
ไม่
ไม่
ก็ต้อง
ค่ะ
เลยค่ะ
อย่างนี้
ใช
ใช่
่
แล้วเต้นอย่างเมื่อกี้
ค่ะ
ใช่ค่ะก็อาจจะมีแบบว่า
โอ้โห
ทอนในบางจุดที่แบบว่าให้แบบว่าร้องได้ตลอดเพลงด้วยอะไรเงี้ย
มีแบบปวดเมื่อยอะไรอย่างงี้บ้างไหมฮะกลับบ้านไป
มีบ้าง
มีทาเมียวโยมีอะไรอย่างนี้กันบ้างนะดูทรง
เออมันก็แบบ
มีอะไรนะ
ร้าวๆ
ตะคริวบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
<laughs> แต่ก็สนุกดีค่ะ
ก็ต้องมีบ้าง นะฮะแต่ว่าความสามารถของสาวนิวจิ๋วก็รอบด้านจริงๆนะฮะสามารถทำได้แบบนี้ได้
นะก็เรียกว่า ถือเป็นเพลงเปิดตัวแล้วก็ต้องการแบบนำเสนออะไรใหม่ๆให้กับคุณผู้ชมนะฮะเพราะว่าแหมถ้ามาเพลงช้าเอาเสียงมา balance กันมาคอเคลียร์มา battle กันแล้วก็ฟังมาหมดแล้วอารมณ์ประมาณนี้
ค่ะ
มาฉีกสนุกๆกันบ้างทีนี้มาพูดกันถึงเนื้อหาเพลงนี้กันบ้างดีกว่าเนื้อหาเพลงนี้พูดถึงเรื่องราวประมาณยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆเพลงนี้เนี่ย part หนึ่งก็จะพูดถึงตัวนิวตัวจิ๋วอะนะคะเหมือนว่าเราพูดว่าคนเราเนี่ยถูกสร้างมามันเพื่อใครสักคนหนึ่งแล้วเราจะรู้สึกมีคุณค่ามากขึ้น และอีก meaning หนึ่งเราก็จะมอบให้แฟนเพลงที่เรายืนอยู่ด้วยกันด้วยความรักด้วยความอบอุ่นกันยาวนานจนเรารู้สึกว่าเรารู้สึกดีที่มีทุกคนมาสร้างให้กำลังใจเราสองคนด้วย
ค่ะ
คือ มีเธอถึงมีฉัน
ใช
ใช่
นะมีถ้ามีฉันแล้วไม่มีเธอก็ไม่ใช่นี่คือที่มาของเพลงนี้เหมือนรักยมอะไรเงี้ยต้องเลี้ยงคู่กันจะได้เฮงอะไรเงี้ยนะ
่ ไม่ได้ ค่ะ
จริงเออ
เปรียบเทียบกับรักยมเลยนะครับพี่
ฮะ
พี่สาวผม
เขาสองสาวสวยดีๆนิวจิ๋วมีนิวต้องมีจิ๋ว
อ่
ใช่
มีจิ๋วต้องมีนิว
า ใช่
ขาดกันไม่ได้คู่นี้นะแล้วก็ทรงพงทรงผ้านี่ก็ต้องโอ้โหเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของสองสาวนิวจิ๋วเลยทีเดียวนะพูดถึงแฟชั่นเสื้อผ้าเซ็ต อย่างเพลงเปิดตัวเพลงนี้นี่มันเป็นธีมอะไรยังไงฮะ
อ่าฮะ คือในเพลงมันจะเป็นแนวแบบดิสโก้ด้วยนะคะแล้วก็เลย
อืม
ดีไซน์ให้มันเป็นแบบ mirror ball อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่อารมณ์มิโรบอล
Mirror ball คือไอ้ลูกโลกที่เป็นกระจก
ใช่ค่ะ
ใช่
นะแล้วก็เปิดแสงแล้วมันก็จะหมุนแล้วก็จะ
ค่ะ
ใช
วิบวิบวิ่บ
อ่า
ก็จะนึกถึงอารมณ์ดิสโก้อารมณ์สนุกสนานแล้วก็
แยงลูกตา
ใช่
จะชุดเสื้อผ้าก็ยังจะเป็นความนิวจิ๋วก็จะแบบว่า อืม ถมๆเยอะๆนิดนึงอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็จะ
อ่า
อลังการดาวล้านดวง
แบบว่า นิวก็จะขาบานขาม้าหน่อยนึงนะคะแล้วก็เป็นแบบแนว
อืม จิ๋วก็จะมีแบบ มีหางกรุยกรายนิดนึ
เออในสไตล์
ง
นะฮะก็ตรงนี้ผมเชื่อว่าบรรดาแม่ค้าจากแพทินัมแล้วก็ยูเนียนมอลล์
<laughs>
น่าจะจ้องกันอยู่นะครับผมนะก็เอาดีไซน์ไปเสริมต่อกันได้นะครับผมนะฮะเป็นสไตล์แบบดิสโก้หวือหวานั่นเอง
ค่ะ
แล้ววันนี้ครับเดี๋ยวเราจะได้ชม MV ตัวนี้เป็นที่แรกในโลกในจักรวาลนี้เลยนะครับมีจุดไหนที่อยากให้แฟนเพลงแบบจ้องเป็นพิเศษไหมใน MV ตัวนี้จุดที่เราแบบอยาก present มากเลยที่แบบว่ายากมากกว่าได้มาซึ่งซีนนี้
ไม่อยากให้พลาดสักจุด
ชุดนี้เลยไหมใน MV คือใส่ชุดนี้
ฮะ มีชุดนี้ค่ะแล้วก็อีกชุดหนึ่งเป็นชุดแบบฟรุ้งฟริ้งดิ
มีสองชุดค่ะ ชุด
แล้วก็เต้นเหมือนที่เราเห็นใน
สโก้
teaser เมื่อสักครู่นี้
ใช่ค่ะ
ใช่
รองเท้าอะไรอย่างนี้หมด
ค่ะ
โอ้โห
คุณ
อ๋อจะ
สนใจรองเท้าเป็นพิเศษเชียวนะ
ผมอยากรู้ว่าเลี้ยง
<laughs>
จัดให้พี่
ใส่ส้น
ใช่
ผมสัก
สูงจะบอกว่า
เอาชีวิตไปอยู่บน รองเท้าอันนี้แล้วเต้นเนี่ย
14 ชั่วโมงที่เราแบบยืนบนส้นสูงที่ถ่าย
คือ ใช่
MV
ตอน
14 ชั่วโมง
ใช
ใช่ตอ่นซ้อมนี่คือรองเท้าผ้าใบล้วน
ค่ะ
อย่างนั้นมันก็สบายหน่อย
ๆแต่ตอนโชว์อ่ะมันแบบมันจะไปถอดเปลี่ยนมันก็ไม่ได้อ่ะมัน
ใช่ ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องโชว์จริง แบบมี step ดังนั้นเราก็ต้องแบบ
สู้
ยืนบนส้นสูงเลยสู้ตาย
ใช่
โอ้โหเอาละครับ
เซ็นเรคคอร์ดนะมาแน่
14 ชั่วโมงแห่งความเพียรพยายามของนิวจิ๋ววันนี้จะได้ชมกันแล้วครับ อยากให้พูดส่งแบบเต็มที่ยิ่งใหญ่เลยครับ เพราะว่าเป็นที่แรกของจักรวาลจริงๆที่ได้ชมเพลงนี้กัน
ครั้งแรกของโลกนะคะ กับเพลงนี้เราถูกสร้างมาเพื่อกันและกันพลาดไม่ได้นิวจิ๋วจัดเต็ม
ชมกันเลยครับ
เธอถูกสร้างมาเพื่อฉัน ฉันถูกสร้างมาเพื่อเธอ เราถูกสร้างมาเพื่อกันใช่ไหม เธอช่วยยืนยันให้ฉันมั่นใจหนึ่งคำว่ารักจากเธอ หนึ่งคำว่ารักจากฉัน หนึ่งคำว่ารักที่เราให้กัน กำหนดมาใช่ไหมให้เราสองคน โอ้
โอ้ย
โอ้โห แหม ดู MV นี้ต้องใส่แว่นกันแดดนะแสบตามาก
เหมือนเที่ยวผับตอนกลางวัน อารมณ์มานั้นเลยทีเดียวครับโอ้โหอลังการมากครับแล้วก็ได้ชมกันก่อนใครครั้งแรกในจักรวาลเลยทีเดียว
<laughs> ขาวโอโม่มาก นะ
ค่ะ
นะฮะชมพร้อมกันนะครับเป็นไงบ้างฮะแฟนคลับครับได้ชมแล้วรู้สึกไงบ้างฮะ
เป็นไงครับ อะไรนะ จิ้น
ฟินฟิน
เขาไม่พูดว่าฟินเขาบอกว่าจิ้น
ฮะ
จิ้น ดูแล้วจิ้น
ใช่มีบาง part ที่เราแอบ
เออ
เขาเรียกว่าเอ๊ะสองสาว
นะ
อะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ
ป้ามันเป็นมิตรภาพเพื่อนกันมันก็เกาะกันได
มีแบบเสยผมให้กันอย่างนี้
เออ้
แน่
ไม่แต่รักกันแบบนี้ผมว่าน่ารักไม่แปลก
<laughs> ฮะ
ถ้าเป็นชายชายเราสองคนน่ะ
ถ้าเป็นเราสองคนนี้จะดูแปลกมากเลยพี่
ถ้าเราสองคนน่ะ
แต่นิวจิ๋วได้ดูสวยงาม
จูงมือกันก็ จูงมือก็สกปรกแล้วอ่ะ
พี่อย่าให้ผมต้องจินตนาการแบบนั้นเลยมันเศร้าใจพี่
ครับคุณคุย
นะกลับมาโอ้โหสุดยอดมากๆนะ
นะแล้วก็เป็นมี part ของแบบว่าพวก percussion พวกเครื่องเป่าอะไรอย่างเงี้ยนะที่เราไม่
ค่ะ เราอยาก
ดนตรีก็มาเต็ม
คุ้นเคยเลยเดียว
ให้ดูแล้วแบบทุกคนยิ้มตามแล้วก็สนุกและอยากเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นักดนตรีที่ปรากฏใน MV ก็คือนักดนตรีที่เล่นกับนิวจิ๋วในเวลาโชว์สดด้วย
จริงๆ ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อต่อไปนี้คือเวลาโชว์สดก็จะ
เราจัด footwork ให้ค่ะ มีเต้นพร้อ
ชุด
<laughs>
มกันใช
ใหญ่อย่างนี้เลยอะครับโอ้โ
่
โอ้โห
ห นะก็จะได้ครบทุก part นะเพราะว่าเพลงของนิวจิ๋วกว่า 80% ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงช้าซึ้งๆเศร้าๆซะส่วนใหญ่
ใช่
เวลาดูสดก็มันจะอาจจะเรียกอารมณ์คนได้ไม่สุดมาก
ค่ะ
นะในการแบบว่ามาบิวให้สนุกครบทุกรสชาติอารมณ์ประมาณนี้นี่นะฮะแล้วก็พูดถึงชื่อเพลงครับแล้วก็พูดถึงอัลบั้มใหม่นี้
นะ ครับ
นะเราทำการสังเกตกันมาว่า
ครับ
ชื่อเพลงยาวๆแทบทุกเพลงเลยทีเดียวครับนะเกิดอะไรขึ้น
นี่ครับตอนนี้อัลบั้มอยู่ในมือของนิวแล้วนะครับโชว์นิดนึง
มี
นี่
เอาชื่ออัลบั้มก่อนชื่ออัลบั้มว่า
Precious Time ค่ะ
Precious Time
Precious Time แปลว่าอะไรครับ
เวลาที่เลอค่าค่ะ
เลอค่ะ
ต้องมีท่าอย่างนี้ด้วย
จริงๆปลิง
เทพีเสรีภาพ
ครับผมอัลบั้มชวนฝันเลยทีเดียว
อ่า ใช่ค่ะ
นะอะไรคือเลอค่าคือ
จริงๆ เราพูดถึงความรู้สึกดีๆ อย่างที่จิ๋วบอกค่ะ ในการทำงานที่เราได้รับความรู้สึกที่อบอุ่นที่น่ารักของแฟนเพลงที่อยู่กับเราตลอดเวลาเราเลยรู้สึกว่าอัลบั้มนี้เราอยากจะพูดถึงความสุข ความรู้สึกดีๆ ที่เราอยากจะมอบให้แฟนคลับกลับคืนไปด้วยค่ะ
นะ อย่างนี้นี่เองครับ
และอย่างวันนี้ที่บอกไปนี่คือพิเศษมากๆ คือแฟนคลับที่มาซื้อตั๋วคอนเสิร์ต NJS We Belong Together เนี่ยก็ได้สิทธิ์ซื้อก่อนใครเพื่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อีกต่างหาก
อ่ะทีนี้ว่าถึงอัลบั้มเดี๋ยวค่อยว่าเรื่องคอนเสิร์ตนะอัลบั้มมีทั้งหมด
12 เพลง 11 เพลงใหม่กับอีกหนึ่งเพลงที่ใครจำได้อยู่แล้วก็คือฉันก็รักของฉันค่ะ
12 เพลง ใช่ค่ะ
เพลงประกอบละครนั่นเองครับที่เหลือ 11 เพลงคือเพลงใหม่หมดเลยทั้งหมด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ชื่อเพลงแต่ละเพลงเนี่ยแหละฮะที่เราสังเกตกันครับว่า
ค่ะ
ชื่อเพลงยาวหมดเลยเนาะ คือเหมือนแบบละครไทยแบบว่านางเอกนั่งบ่นอะไรกับตัวเอง
<laughs>
นี่อย่างนี้อย่างเช่น
คนเดียวอะไรอย่างนี้
อ่ะส่ง
เพลงที่2
ครับ
เขาอยู่ไม่ไหวหรือเธออยู่ไม่ได้
อ่า
เพลงที่ 3บอกไป
ตลอดเวลาหรือว่าบางครั้ง
เพลงที่ 4
อืม
รักไม่ได้ร้ายไม่ลง
เพลง
อืม
ยังมีอีกมากมาย
ใช่
อย่าให้ต้องพูดเลยอันนี้ชื่อเพลงนะฮะ
อ่า ค่ะ ไม่ได้อะไร
ไม่ได้ว่า ใช่ เอาจัดยาวๆไหม ยาวๆนี่ก็อันนี้เลยครับฉันก็รักของฉัน OST สามีตีตา bonus track
ไม่ใช่
ชื่อเพลงเขาแค่ฉันก็รักของฉันครับพี่
อ๋อ
นะฮะอยากจะบอกว่าความพิเศษในนอกเหนือจากเพลงเจ๋งๆเพราะๆและชื่อเพราะๆมากมายแล้วเนี่ยข้างในครับคุณผู้ชมครับ
นี่ ทำไมฮะ
ถ้าเกิดคุณได้ซื้อของจริงฮะคุณจะได้รับสิ่งนี้ฮะ
ครับ
เป็นสติ๊กเกอร์ที่เป็นการวาดภาพโดยนิวเอง
ใช่ค่ะ
นี่ครับมีที่มาที่ไปยังไงครับนิวฮะ
ก็คืออัลบั้มนี้เราเรียกว่าเป็น precious time ก็เลยอยากจะให้อะไรที่แบบมีคุณค่า แล้วก็เป็นอะไรที่เราพิเศษพิเศษสำหรับคนผู้ฟังด้วย
พิเศษนะ
ก็คิดกันหลายอย่างค่ะ สรุปสุดท้ายก็คือให้นิวมาวาดรูปดีกว่า แล้วก็กลายเป็นสติกเกอร์นิวเห็นหลายคนที่ได้รับวันนี้เอาไปแปะ
แน่ ครับ
แต่ในมือถือ
โทรศัพท์อะไรเงี้ยน่ารักมาก
น่ารัก
เห็นแล้วกรี๊ดคือวันนี้เป็นวันที่เราเพิ่งได้
เออ
อัลบั้มมาเหมือนกัน เราก็แกะปุ๊บก็แบบกรี๊ดกันเองอ่ะแล้วแบบมันน่ารักอ่ะ
อ๋อก็เพิ่งเห็นวันแรกด้วยเหมือนกันเลยใช่
วันแรก
ใช่ค่ะพอ
ไหมฮะ
ค่ะ
แกะมาแล้วรู้สึกแบบดีใจ
เออ
ภูมิใจภาคภูมิใจแล้วก็ปลื้มใจทั้งเพลงที่เป็นเต็มอัลบั้มด้วย แล้วก็ยังเห็นสติกเกอร์ของที่ตัวเองวาดด้วยมัน
ครับ นี่เป็นวันแห่งความปลาบปลื้มเลยนะ
ใช่
ทั้ง MV ทั้งคอนเสิร์ต
คือวันนี้เหงือกแห้งอะค่ะ
อัลบั้ม
เป็นอัลบั้มที่เลอค่าจริงคือเหลือแค่ใส่ทองใส่เพชรเข้าไปในอัลบั้มนะ
ใช่ ใช่
คือครบเลยเดียวซื้อแล้วก็นะแล้วก็ถ้า
ค่ะ
ครับ
พูดถึงภาพรวมของอัลบั้มนี้สัดส่วนเพลงช้าเพลงเร็วอะไรยังไงครับเป็นประมาณยังไงบ้างอะ
ก็จริงๆ หลายคนถามถึงว่าโอ๊ยเพลงช้าจะมีหรือเปล่า
ค่ะ
มีค่ะ ก็เราครบหมดในความรู้สึกสุข แล้วก็ใน part ที่แบบว่าเศร้าหรือว่า
อืม
ในภาษาคมคายในเพลงของนิวจิ๋วลายประสานก็ยังมีอยู่ค่ะในอัลบั้มนี้
อืม นี่นะฮะก็
ก็เป็นอัลบั้มนี้นั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้นอกเหนือจากอัลบั้มแล้วก็ MV แล้วเนี่ยก็คือคอนเสิร์ตใหญ่ presale วันแรก
ใช่ค่ะ
เป็นไงครับกระแสตอบรับฮะ
ชื่นใจค่ะ แบบว่าดีใจที่มีแฟนๆ มารอกันตั้งแต่ข้ามวันด้วยค่ะแล้วก็คือหลายๆ
ใช่ค่ะ
คนบอกว่าพลาดครั้งแรกบ้าง หรือว่าได้ดูครั้งแรกบ้างก็ตามมาดูวันนี้แบบว่ามารอซื้อบัตรกันเยอะเลยค่ะ
คอนเสิร์ตครั้งนี้
คอนเสิร์ตมีเมื่อไหร่
มีเมื่อไหร่ครับ
วันที่ 15-16 พฤศจิกายนนะคะ
ครับผมที่ไหนฮะ
ที่เมืองไทย GMM Live House นะคะ ก็เป็นฮอลล์ใหม่ที่เราจะจัดครั้งแรกเลยค่ะก็
เซ็นทรัลเวิลด์
ชั้น 8 เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นะ
จัดเต็มแน่นอน นี่มีไฮไลท์อะไรพอที่จะแง้มๆได้ไหมครับว่าครั้งนี้เนี่ย
มีนิวจิ๋ว
ฮะ
ใช่ครับคอนเสิร์ตนิวจิ๋ว
ใช่
คอนเสิร์ตนิวจิ๋วก็ต้องมีนิ
<laughs>
นี่ดูโปสเตอร์ฮะ
วจิ๋ว
ถูกป่ะ
โอ้โห
มันแบบปี๊ดปาร์ตมากเลยทีเดียว
เห็นไหม
ค่ะ
อาจจะเห็นงานวิก
โอ้
เกิดขึ้นใส่แฮร์
เปลี่ยนทรงผม15 รอบ
คือ อย่างคอนเสิร์ต
เออ
NJ Story ครั้งก่อนเนี่ย ก็จะเห็นว่ามี Quick Change มี Quick เสื้อผ้าหน้าผมลิปสติก
อ่า
โอ้โห คือแบบเราจัดเต็มมากใช่ครั้งนี้ก็เป็นเหมือนเป็น
คือเปลี่ยนกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเร็วมากด้วย
signature ของนิวจิ๋วแล้วอะค่ะ
อืม
ก็เราตอนนี้กำลังทำการบ้านอยู่ว่า part แต่ละ part จะใช้อะไรบ้าง แต่รับรองค่ะว่าเราสองคนแล้วก็ Idea Fact จัดให้แน่น ๆ เลยค่ะ
นะและที่สำคัญก็จะได้ฟังเพลงใหม่ๆจากอัลบั้มนี้ที่คอนเสิร์ตนี้อย่างแน่นอน
อืม
ใช่
ค่ะ
นะ
Precious Time นั่นเองนะครับผมต้องอ่านไวๆนะ
จะได้ดูอินเตอร์
ช้าๆดูแบบว่าภาษาอังกฤษกันดารเลยเดียว Precious
อ่ะ วันนี้นี่เวลาน้อยจริงนะครับจริงๆอยากจะคุยกับนิวจิ๋วให้มากกว่านี้นะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวนิวจิ๋วก็ตั้งแต่เช้าแล้วเนาะ
อืม
อยากให้ตอนนี้นี่ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ติดตามนิวจิ๋วกันมาตลอดดีกว่า
ก็ถ้าฝากถึงคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทั่วประเทศนะคะ รอวันที่ 11 นะคะ เราจะได้มีอัลบั้มนี้ครอบครองทั่วประเทศแน่นอนนะคะ รอแป๊บหนึ่ง
ครับ
ส่วนใครถามถึงคอนเสิร์ตนะคะ ก็วันที่ 6 กันยานี้นะคะ ก็ติดตามได้ทั้งทาง Thai Ticket Major แล้วก็GMM
ค่ะ
Live นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยคอนเสิร์ตวันที่ 15-16 พฤศจิกายนนะคะ We Belong Together ค่ะ
นี่ซื้อบัตรได้แล้ว
ใช่ค่ะ
นั่นเองครับแล้วก็ถ้าใครถนัดดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดค่ะ ดอกจัน 123 ตามด้วยรหัส 0022 แล้วกดโทรออกนะคะ
0022
แน่
KKBOX ด้วยนะคะ iTunes ด้วยค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วครับก็ใครที่ชื่นชอบนะก็ไปตามช่องทางต่างๆของสองสาวนิวจิ๋วได้เลยครับนี่ก็เป็นอีกสองศิลปินนะหนึ่งดูโอที่เขาเรียกว่าคุณภาพมากๆนะฮะนอกเหนือจากเรื่องของเสียงการแสดงนะรูปร่างหน้าตาแล้ว
ครับ กำลังจะเป็นคู่จิ้นด้วย
ครับผม
คู่จิ้นกันเอง
แข่งกับฮอร์โมนกันเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบก็ไปดาวน์โหลดกันนะครับหรือว่ารอซื้ออัลบั้มได้อีก10วันเท่านั้นเองนะครับอัลบั้ม
ครับ
Precious Time นะฮะกับเพลงที่ปล่อยมาเพลงแรกเปิดอัลบั้มนี้เราถูกสร้างมาเพื่อกันและกันครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองสาวมากเลยทีเดียวที่เข้ามาพูดคุยกันนะฮะขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ครับ
ค่ะ ขอบั
บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณค่ะ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่อง GMMZ ที่ช่อง 51 หรือรับชมผ่านทางสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 60 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์ สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า GMMZ ทั้งในระบบ iOS และ Android GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี